ฉันยังได้ยินมาด้วยว่าตอนที่พวกเขาเห็นเกมนี้ครั้งแรก มีตัวละครเอกเป็นชาวญี่ปุ่นที่เป็นผู้ชาย และมีแอนิเมชันเป็นของตัวเองชัดเจน คนที่นำ tutorial เราแม่งคือฮาโตริฮันโซเว้ยเหมือนอาจจะมี option ของการมา up skill มาอะไรเงี้ยก็ต้องกลับมาหาฮันโซหรือว่ามาหมู่บ้านนินจา เรื่องราวของ Assassin's Creed ภาค Shadow เนี่ยเขาได้ตั้งไว้ว่าจะเกี่ยวข้องกับไอเทมแห่งอีเดนด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TALK CONTROL นะครับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผมนะครับตอง TALK CONTROL ครับผม สำหรับ EP นี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Assassin's Creed Shadow อีกแล้วนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะไม่เบื่อกันนะ แล้วก็ สำหรับตอนนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาเรียกว่าไง ไม่ได้มาตอกย้ำดราม่าหรือว่าจริงๆมันก็ดราม่านิดนึงแหละเลี่ยงไม่ได้นะ แต่เป็นว่าผมจะมาเล่าอีกจักรวาลคู่ขนาน multiverse หนึ่งที่ Assassin's Creed Shadow มันควรจะเป็นเว้ย หรือถ้าพูดถึงง่ายๆนะ ถ้าเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินข่าวลือ หรือว่าอาจจะเคยไปฟังบางช่อง หรือเคยไปศึกษากันมาบ้างแล้วด้วยซ้ำนะครับ ว่าจริงๆแล้ว Assassin's Creed Shadow มันเคยมีเส้นเรื่องหรือว่าเรื่องราวอีกรูปแบบหนึ่งที่ถูกวางเอาไว้ ก่อนที่จะมาถูกดัดแปลงและใส่ตัวละคร Yasuke ลงไปจาก แนวคิดของการ ผลักดันวาระ DEI หรือใส่ความ woke อะพูดกันง่ายๆนะครับ สำหรับ EP นี้เนี่ยผมก็จะมาเล่า เส้นเรื่องหนึ่งแล้วกัน ซึ่งผมรู้สึกว่าน่าสนใจคือจริงๆมันมีหลายหลายหลายแบบแตกแขนงกันไปมาก เพราะว่ามันไม่มีฐานข้อมูลยืนยันไว้เพราะว่า เรื่องราวทั้งหมดมันก็มาจากสื่อบ้างข่าวลือบ้าง หรือว่าอดีตผู้พัฒนาบางคนออกมาเล่าบ้าง แต่เขาไม่ได้มีเขาเรียกว่าไม่ได้มี paper มายืนยันนึกออกปะมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่มโนขึ้นไปเองก็ได้นะ อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ แต่เป็นว่าเพื่อนๆจะชอบแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวเราฟังจบเรามาคุยกันว่าเอ้ยคุณชอบไหมเนื้อเรื่องอะไรแบบประมาณนี้นะ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันในหลายรูปแบบมากนะครับ แต่หลักๆอ่ะมันจะคล้ายกัน มันจะเกี่ยวข้องกับตัวละครโนบุนากะนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับอาเคจิมิสึฮิเดะนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับฮิเดโยชิโตโยโตมินะครับผม ที่สำคัญมันเกี่ยวข้องกับบุคคลในตำนานท่านหนึ่ง ซึ่งผมเชื่อว่าเด็กๆที่รุ่นเดียวกับผมเติบโตมาน่าจะเป็น FC ของลูกพี่แกแล้วก็เป็นเบียวเขามากๆพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ชอบนินจาหรือชิโนบินะครับนั่นก็คือฮาโตริฮันโซนั่นเอง อย่างที่เพื่อนๆได้คาดการณ์เอาไว้เลยว่า เฮ้ยทำไมทำ Assassin's Creed ธีมญี่ปุ่นไม่มีนินจาที่แบบมีชื่อเสียงดังๆอะไรเงี้ยใส่เข้ามาหรือว่าที่สำคัญเนี่ยตัวละครอย่างฮาโตริฮันโซหายไปไหนนะครับในเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ก็จะมีตัวละครหลักๆประมาณนี้แล้วก็อิเอยาสุด้วยนะก็คือตัวหลักๆในประวัติศาสตร์นั่นแหละแล้วเราอยู่ตรงไหนแล้ว Ubisoft จะออกแบบให้ Main Character หรือตัวละครที่เราเล่นเนี่ยเป็นใครอะไรยังไง เส้นเรื่องมันประมาณไหน มันเกี่ยวกับกลุ่ม Templar ไหมเกี่ยวกับ Hidden One หรือเปล่า เดี๋ยวรอรับชมกันครับ เอาละครับ เรื่องราวที่ผมจะหยิบมาเนี่ยมันเป็นข้อมูลหนึ่งที่รั่วไหลมาจากทางยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าคุณแอนดิเมียน คุณแอนดิเมียนเนี่ยเขาก็ได้แบบมีแหล่งข่าวแบบที่ผมบอกแหละ มันจะไม่ได้ยืนยันอะไรมากมายนะ เพราะฉะนั้นในคลิปวิดีโอนี้ตามธรรมเนียมผมบอกไว้เลยว่า เรื่องราวที่เพื่อนๆได้รับชมรับฟังต่อไปนี้ ถือซะว่าเป็นการฟังเอาขำๆฟังเอาบันเทิงเพลินๆเป็นเรื่องราวสมมุติไร้สาระจากคนใจหยาบคนหนึ่งแล้วกันนะครับ และผมอยากจะให้ทุกคนเปิดใจให้กว้างนะครับ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง ผ่อนคลายค่าเวลาระหว่างขับรถกลับบ้านรถติด ทานข้าวหรือว่ากำลังทำงานนะครับผม เพราะฉะนั้น เราไปกันต่อเลย คุณเดเมียนเนี่ยเขาได้เล่าแชร์ไว้ว่าก่อนที่จะมีตัวละครยาสึเกะเนี่ยได้มีการวางแผนที่จะให้ตัวละครเอกนั้นเป็นชาวญี่ปุ่นแบบที่ทุกคนคาดหวังกันนะครับ ในข่าวลือคุณแอนดิเมียนบอกว่า ฉันยังได้ยินมาด้วยว่าตอนที่พวกเขาเห็นเกมนี้ครั้งแรก มีตัวละครเอกเป็นชาวญี่ปุ่นที่เป็นผู้ชาย และมีแอนิเมชันเป็นของตัวเองชัดเจน พวกเขาไม่รู้ว่าตัวละครนี้จะถูกนำมาแทนยาสึเกะหรือไม่ แต่เขาสงสัยว่า Ubisoft จะลบยาสึเกะออกไปจริงๆหรือเปล่า เนื่องจากมีปฏิกิริยาเชิงลบจากทางสื่อและข่าวต่างๆ อันนี้คือพูดถึงปัจจุบันนะว่าข่าวลือเนี่ยเขาบอกเขาเคยเห็นโมเดลนะครับ แล้วก็artwork การออกแบบตัวละครตัวเอกชายที่เป็นชาวญี่ปุ่นคนนี้ แล้วก็มีโมเดลที่ออกแบบมาแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าก็ยังลุ้นอยู่ว่าเนี่ยการที่ Ubisoft เลื่อนการวางจำหน่ายอะไรออกไปเนี่ยมันเกี่ยวข้องไหมที่จะเอาตัวละครนี้มาแทนอะไรเงี้ย แต่ก็ผมพูดตรงนะว่ายากนะครับ เป็นไปไม่ได้เลยดีกว่านะ ยกเว้นมันจะหาเรื่องขาย DLC อะไรเสริมอ่ะอันนั้นค่อยว่ากันอีกเรื่องนึง แต่ตอนนี้น่าจะยากแล้วนะครับ เพราะว่าโอ้โหมันต้องรื้อระบบอะไรกันใหม่ แล้วก็ยกเว้นเอายาสึเกะมาทาสีขาวอ่ะอาจจะพอได้เหมือนอารมณ์แบบลง mod อ่ะน่าจะได้ แต่ว่า เรื่องราว act ที่เป็นซามูไรอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนเดิมนะ แต่อาจจะดีกว่าก็ได้นะ เออจริงออกแบบ mod แบบที่ เพื่อนๆชอบโหลด mod มาใส่ไปเลยอ่ะเออผมว่าน่าจะพอไหวอยู่ แต่ว่าเรื่อง hitbox เรื่องอะไรที่มันเละเทะนะมันจะแก้ไม่ได้นะครับ เรื่องของเรื่องถ้ามันเป็นอย่างนั้น ต่อมาเขาเล่าว่าชายชาวญี่ปุ่นคนนี้นะครับ ไม่ได้อยู่ในเกมระหว่างที่พัฒนาในช่วงปี 2020 นะครับ เกมดังกล่าวเนี่ยนำตัวละครชาวญี่ปุ่นที่เป็นชายเข้ามาก่อน แต่มีการสลับตัวในระหว่างนั้นก็คือสลับตัวมาเป็นยาสึเกะนะครับ เมื่อถูกถามว่าทำไม Ubisoft ถึงเลือกยาสึเกะแทนตัวละครชายชาวญี่ปุ่นคนนี้ แอนดิเมียนเปิดเผยว่าพวกเขาบอกว่า Ubisoft นั้นได้รับอิทธิพลจากเหตุการณ์ทางสังคมและการเมืองช่วงนั้น ซึ่งช่วงนั้นมันก็คือการเสียชีวิตของคุณจอร์จฟลอยด์นะครับ ก็คือเป็นเหตุการณ์ช่วง Black Lives Matter นั่นเองนะ เพื่อนๆน่าจะพอจำกันได้ ก็พอหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นนะมันก็มีกระแสกับคือความ woke อะไรออกมาเยอะแยะมากมาย ซึ่ง ถามว่าตอนนั้นน่ะจริงๆผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่ดูคลิปรวมถึงตัวผมก็ค่อนข้างเข้าใจและเห็นใจผู้เสียหายหรือผู้สูญเสียในช่วง Black Lives Matter นะแต่ว่า อย่างที่บอกและผมพูดบ่อยๆว่าพอมันมีเรื่องพวกนี้คนที่ไม่ซื่อคนที่มันหาช่องโหว่อะไรอย่างเงี้ยเขาโหนกระแสเขาโหนข่าวพวกนี้แล้วสร้างอำนาจบางอย่างขึ้นมาจนมันมาเป็นแบบ มาคุกคามหลายๆอย่างที่ มันนอกเหนือจากการต่อสู้ในเหตุการณ์นั้นไปแล้วอ่ะคือผมไม่รู้ว่าการมาผลักดันเรื่องพวกนี้ในวิดีโอเกมจะไปช่วยเหลือความสูญเสียของจอร์จฟลอยด์ได้ยังไงนะอันนี้ผมก็ไม่ get เหมือนกันแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นการจุดชนวนไฟบางอย่างที่ทางฝั่งนั้นเขาก็แบบกูก็ เอาคืนอ่ะมันก็เป็นการสาดกันไปสาดกันมามันเป็นไฟแค้นแรงแค้นแล้วนะ ทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น Ubisoft เขาก็เลยยอมรับแนวคิดนี้มันก็หลังจากนั้นก็มี DEI มีอะไรเข้ามาที่ทุกคนรู้กันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยถือกำเนิดตัวละครอย่างยาสึเกะขึ้นมาแล้วก็เรียกว่าเป็นไอเดียที่ทุกคนตบโต๊ะ ยอมรับกันว่าต้องเป็นตัวละครนี้แหละแทนตัวละครชาวญี่ปุ่นเพื่อที่จะเรียกว่าไง PR เพื่อจะทำ PR ปกติเนี่ยสมมุติว่าปกติคุณนึกภาพว่าพอ Ubisoft เขาทำงานเนี่ยมันไม่ใช่บริษัทเล็กๆกันเนาะถึงแม้หลังๆคุณภาพจะมีปัญหาก็ตาม ก็ อยู่ดีก็คงมีไอเดียคิดมาเฮ้ย ในญี่ปุ่นเนี่ยมันมีตัวละครคนผิวสีนี่หว่า เขาก็คงค้นๆอ่ะซึ่งค้นไม่ยากคุณก่อนที่จะมีไอเกม Assassin's Creed Shadow เนี่ยคุณพิมพ์ Black Samurai เนี่ยในยุคสมัยญี่ปุ่นยุค period เนี่ยแม่งก็เจออยู่แล้วว่าคือตัวละครยาสึเกะถูกปะเขาคงปิ๊งไอเดียแหละว่าเฮ้ยงั้นเราเปลี่ยนไหมเปลี่ยนตัวละครหลักไหมตัวเดิมไม่เอาแล้วแล้วก็มาเปลี่ยนไปอันนี้อันนี้ก็พอเป็นไปได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่มีข้อมูลยืนยันนะเราก็คุยแบบมโนมโนสนุกสนุกกันแล้วกันเพราะฉะนั้นคุณก็จะเห็นได้ชัดแล้วว่าจริงๆ Ubisoft ถามว่าเขาห่วงใยผู้เสียหายผู้ถูกบูลลี่ผู้โดนรังแกในเหตุการณ์ของจอร์จฟลอยด์หรือเปล่าก็ ไม่รู้อาจจะเห็นก็ได้แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เขาทำเขามองเห็นว่าตรงนี้มันเป็นกระแสที่ดีแล้วก็มันทำ PR ได้ ถ้าพูดในแง่การทำธุรกิจเขาก็คงมองประมาณนั้นแหละนะเพราะเขาสนตัวเลขแบบเรียกว่า number one เป็น priority หลักของบริษัทอยู่แล้วนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นการ movement ของบริษัทของเขามานะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณเอนดิเมียนเนี่ยก็ได้มีการไป พูดคุยหรือไม่เรียกว่าพูดคุยดีกว่าเรียกว่าเป็นการทวิสออกไปถาม ของทางคุณทอมแฮนเดอร์สันนะครับซึ่งเขาเป็นเหมือนบก.จาก Inside Gaming เป็นเรียกว่าเป็นเพจเกี่ยวกับข่าวเกมเป็นเพจแบบเจาะลึกข่าวเกมอะไรแนวๆนี้นะฮะก็ไม่เชิงรีวิวแบบ IGN นะแต่ว่า เพจสื่อรีวิวหรือว่าข่าวเกมของต่างชาติแม่งเยอะมากไอ้เหี้ยอย่างที่ผมนั่งอ่านข่าวเนี่ยผมเจอสื่อเยอะมากสื่อมีหลายฝ่ายด้วยมีสื่อฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาสารพัดอ่ะ ทีนี้เขาก็ได้มาทวิตเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับของที่คุณ แอนิเมียนเนี่ย ได้แชร์เอาไว้ว่าเฮ้ยจริงๆมันมีตัวละครญี่ปุ่นอยู่นะแล้วก็ทาง Ubisoft ก็เอาออกไปเพราะว่าอยากจะ PR ตัวละครใหม่ที่ชื่อยาสึเกะเนี่ยเพราะว่าช่วงนั้นกระแสของการนิยมคนดำอะไรเงี้ยมันมาก็คิดว่าจะทำแบบกระแสที่ดีให้กับธุรกิจเขาได้อะไรแบบนี้นะส่วนคุณทอมแฮนเดอร์สันก็ได้มาตอบกับทวิตว่าเป็นเรื่องโกหกนะครับมันเป็นเรื่องไม่จริงก็คือไม่มีเลยไม่มีข่าวเกี่ยวกับการทำตัวละครญี่ปุ่นคือ Ubisoft ตั้งใจที่จะเอายาสึเกะมาแต่แรกแล้วอะไรแบบนี้เขาก็มาตอบปฏิเสธไป พอมาถึงตรงนี้ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเริ่มสงสัยและอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะตัวเอกมันเป็นใครแล้วก็แต่ละตัวละครมันมีบทบาทหน้าที่อะไรยังไงบ้างผมก็จะเริ่มกันเลยนะครับเดิมทีเรื่องราวของ Assassin's Creed ภาค Shadow เนี่ยเขาได้ตั้งไว้ว่าจะเกี่ยวข้องกับ ไอเทมแห่งอีเดนด้วยถ้าใครเคยเล่น Assassin's Creed มาก็จะรู้จักไอเทมของอีเดนดีนะจะมี Apple มี Staff อะไรพวกนี้ใช่ไหมเป็นของวิเศษจากพวกอิสุผมเรียกถูกปะมันคืออิสุป่ะไม่รู้มันเป็นของวิเศษจากกลุ่มมนุษย์พวกนี้คือเรียกว่าเป็นมนุษย์ที่อยู่มาก่อนกาลเป็นมนุษย์วิเศษอ่ะซึ่งประดิษฐ์ของพวกนี้ออกมานะครับซึ่งในตัวภาค Shadow ที่เขาวางเอาไว้มันจะเป็น Sword of Eden หรือเป็นดาบแห่งอีเดนนั่นเองนะครับซึ่งผู้ถือครองอำนาจเนี่ยก็จะเรียกว่าได้รับความพลังอันยิ่งใหญ่ มากกว่าผู้อื่นรวมถึงเป็นคำสาปด้วยอะไรต่างๆนานาตามมุกของเกมนะแล้วก็เหมือนอย่างเช่นแบบไมเกสิตเอลเดอร์อะไรเงี้ยถ้าใครถือครองก็จะเหนือกว่าคนอื่นแนวเรื่องที่เขาวางเอาไว้ซึ่งมันก็จะบอกด้วยว่าโนบุนากะเนี่ยที่ยิ่งใหญ่ได้แล้วก็สามารถแบบเก่งกว่าคนอื่นไม่ใช่แค่ความสามารถและความเฉลียวฉลาดของเขานะครับเขาได้ครอบครองดาบแห่งอีเดนเว้ยแล้วก็เลยมีอำนาจเหนือกว่าผู้อื่นเว้ยเพื่อนๆซึ่งดาบแห่งอีเดนอันเนี้ยก็ตกอยู่ในเงื้อมือหรืออยู่ในครอบครองของโนบุนากะเขาก็เลยเรียกว่าเก่งกว่าไดเมียคนอื่นๆรวมถึงมีเนื้อเรื่องบอกอีกว่าโนบุนากะเนี่ยเหมือนจะถูกพลังแห่งอีเดนเนี่ยพลังแห่งของไอเทมอันเนี้ยแม่งครอบงำแล้วก็มีความเป็นปีศาจเขาก็เลยโหดร้ายอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ผมชอบนะเพราะว่ามันไม่บิดเบือนประวัติศาสตร์จริงๆโนบุนากะเขาก็มีนิสัยใจคอแบบนี้อยู่แล้วเขามีความสามารถระดับหนึ่งอะแหละแล้วก็ใส่ว่าเอ้ยเขาครอบครองไอเทมพิเศษอะไรบางอย่างเข้าไปเนี่ย มันก็ make sense Fantasy ดีนึกภาพออกไหม ซึ่งไอ้ดาบแห่งอีเดนอันนี้นะเผื่อเพื่อนๆไม่รู้จักหรือใครไม่เคยเล่นเกม Assassin's Creed นะครับมันก็คือเป็นไอเดียมาจากดาบ Excalibur หรือว่าฮอนโจมาซามุเนะนะครับมันจะมีหลายชื่อดาบแห่งเจงกิสข่านอะไรแบบนี้นะเป็นดาบวิเศษเอาง่ายๆแล้วก็ในการ์ตูนญี่ปุ่นหลายเรื่องชอบทำเป็นดาบในตำนานดาบปราบมังกรอะไรเงี้ยเพื่อเป็นดาบที่เป็นมีผู้ถูกเลือกแล้วก็ต้องใช้ในการปราบบอสทรงๆนี้แล้วก็ถ้าตกไปอยู่ในมือของผู้ร้ายผู้ร้ายก็จะแข็งแกร่งอะไรเงี้ยแย่งไอเทมกันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง cliché แต่ผมชอบเพราะว่ามันเป็นเสน่ห์นะไอการมีไอเทมวิเศษอะไรแบบนี้นะครับแล้วใครเป็นแฟน Assassin's Creed ก็น่าจะคุ้นๆกันอยู่แล้วเรื่องนี้นะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวพระเอกกันนะครับพระเอกของ เวอร์ชั่น Shadow ฉบับมโนเนี่ยก็คือตัวละครเอกมีชื่อว่าทากะยามาอุจินะครับทากะยามาอุจิเนี่ยเขาเป็นพระสงฆ์ของลัทธิชินโตเว้ยซึ่งทากะเนี่ยเขาตัดสินใจนับถือศาสนาชินโตเพราะเป็นศาสนาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในญี่ปุ่นในสมัยนั้นนะ ซึ่งทำให้คุณทากะเนี่ยมีมุมมองน่าสนใจเกี่ยวกับโลกที่อยู่รอบตัวเขาเว้ยการเลือกนี้เกิดขึ้นเพราะมีผู้เขียนเรื่องของ Shadow เนี่ยต้องการให้ผู้ชมได้สัมผัสถึงโลกที่แปลกใหม่สำหรับหลายคนและเรื่องนี้ขัดแย้งกับความคิดที่ว่าพระสงฆ์ชินโตผู้นี้เนี่ยไม่ยุ่งเกี่ยวกับสงครามหรือความขัดแย้งใดๆนะครับแต่ความเป็นจริงลึกๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนค่อนข้างจะโหดเหี้ยมเด็ดขาดนะแต่ว่าเหมือนตัวเองก็แบบ ชอบมาอยู่ที่สงบสงบอะไรนึกออกบ้างมันจะไปทรงแบบพระเอกญี่ปุ่นน่ะตัวเองเป็นพระเหมือนรักสงบอยู่นิ่งๆเงียบๆไม่ยุ่งกับใครแต่จริงๆคือแบบก็เป็นคนแบบเอาเรื่องอยู่เหมือนกันตัวละครญี่ปุ่นในการ์ตูนยุคเด็กๆยุคผมมันจะชอบเป็นอย่างนี้เว้ยชอบแบบนิ่งๆดูใจดีดูไม่ยุ่งกับใครแต่พอแบบอยู่ดีมึงนึกโกรธโมโหขึ้นมาแม่งก็จะเก่งผิดหูผิดตานึกออกปะตัวละครทรงนี้ญี่ปุ่นแม่งชอบเขียน แล้วก็ประสบความสำเร็จคนชอบคนรักนะ จากนั้นเนี่ยคุณเอนดิเมียนเนี่ยให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าทากะยามาอุจิเนี่ยหรือฮีโร่ของเราเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในวัดใกล้ๆกับช่วงเวลาที่โนบุนากะแพ้สงครามเว้ย ตามเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยพอโนบุนากะแพ้สงครามเนี่ยก็จะเหมือนถอยหลบหนีมาที่วัดใช่ไหมแล้วก็วัดที่ทางคุณทากะอยู่เนี่ยก็อยู่ใกล้ๆในโซนนั้นแล้วก็ตัวละครแรกที่โผล่เข้ามาในวัดของที่คุณทากะกำลังแบบเรียกว่ากำลังกวาดพื้นอยู่เนี่ยก็คือฮัตโตริฮันโซเว้ยแล้วก็เราจะรู้แล้วว่าเขาคือตำนานนินจาในยุคสมัยนั้นซึ่งมีชีวิตจริงนะครับเป็นคนจริงๆมีบทบาทสำคัญมากๆในตำนานของชิโนบิญี่ปุ่นที่เรารู้จักกันและชื่นชอบกันนะครับฮัตโตริฮันโซเนี่ยได้รับบาดเจ็บมา ตอนช่วงที่มาพบกับทากะในวัดที่ผมบอกและเปิดเผยว่าเขาได้ถือครองดาบแห่งอีเดนมาด้วย ก็หลายคนก็เริ่มสงสัยแล้วเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นซึ่งช่วงเวลานั้นทุกคนจะรู้แล้วว่าพอหลังจากโนบุนากะตายเนี่ยคือมันเป็นการปะทะกันกับอาเคจิมิซึฮิเดะใช่ไหมแล้วก็เหมือนทุกคนพยายามจะแย่งอาวุธอันนี้กันน่ะแล้วก็สุดท้ายดาบอันนี้ตกมาอยู่ในมือของฮัตโตริฮันโซนะครับแล้วก็กระเสือกกระสนหนีมาแล้วก็มาพบกับตัวละครเอกซึ่งเราเป็นคนเล่นเว้ย ไอ้เชี่ยเราแค่นี้ก็อยาก Preoder ยังอยาก Preoder แล้วนะเนี่ยแต่ไม่ได้ที่ต้องไปนอนฝันก่อนเพราะว่ามันไม่เป็นความจริงเพื่อนๆความเจ็บปวดมันอยู่ตรงนี้หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มฮัตโตริฮันโซแล้วก็นินจาของพวกเขาเนี่ยก็ได้ถูก อาเคจิมิซึฮิเดะเนี่ยประกาศว่าเป็นผู้ทรยศแล้วก็เป็นคนสังหารโอดะโนบุนากะคือไอ้นินจาเนี่ยมันทรยศนะมันเป็นคนสังหารท่านโอดะโนบุนากะแล้วก็ขโมยดาบแห่งอีเดนไปแล้วก็ประกาศให้ทั่วญี่ปุ่นเนี่ยตามล่าไอ้คนทรยศคนนี้นะครับ ก็เรียกว่ามันก็จะเป็นพล็อตที่เราก็เรียกว่าศัตรูรอบด้านนะพึ่งใครไม่ได้แล้วมีที่พึ่งเดียวก็คือ ฮัตโตริฮันโซเนี่ยก็ได้มาพบกับเราและเราผู้ที่เล่นเป็นตัวละครเอกใช่ไหมหรือทากะนั่นเองผมเรียกว่าทากะนะถ้าผมพูดว่าทากะก็คือตัวเราที่เป็นคนบังคับเนี่ยว่าทากะเนี่ยก็ได้เลือกที่จะรักษาแล้วก็ให้ที่หลบซ่อนกับฮัตโตริฮันโซแล้วก็ช่วงเวลาที่เหมือนทหารกลุ่มเนี้ยกลุ่มของมิซึฮิเดะเนี่ยพยายามมาตรวจไอ้วัดนี้ว่าแบบเฮ้ยได้ข่าวว่าไอ้พวกนินจาเนี่ยมันหนีมาตรงนี้นี่อะไรเงี้ยก็ทำการแบบหลอกให้ไปทางอื่นนะผมไม่เจอเลยอะไรแบบนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วทำไมมิซึฮิเดะถึงแบบว่าไม่ฆ่าพวกพระพวกอะไรพวกนี้ถ้าใครศึกษาประวัติศาสตร์หรือเคยดู documentary คุณจะรู้ว่า โนบุนากะเนี่ยแม่งโหดเหี้ยมมากคือวัดเวิร์ดพระเผาฆ่าทิ้งหมดแต่ก็ถ้าพูดอีกด้านหนึ่งคือพระเขาเป็นพระที่ไม่เหมือนบ้านเรานะพระเขาจับดาบต่อสู้โนบุนากะเขาคงเห็นว่าเป็นเสี้ยนหนามก็ต้องต่อสู้เพราะว่าไม่สู้เขาก็ฆ่ามึงเหมือนกันเพราะวัดพระถืออาวุธนะไม่ใช่พระแบบมันยืนสวดมนต์เฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องฆ่าพระทิ้งหมดแต่ในช่วงเวลานั้นน่ะคนที่สะเทือนใจที่สุดในการเห็นโนบุนากะฆ่าชาวบ้านคนแก่เด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้หญิงเนี่ย แล้วก็รวมถึงพระด้วยก็คืออาเคจิมิซึฮิเดะเว้ยที่เริ่มรู้สึกว่า มันไม่ใช่แล้วอ่ะนายมันแบบไอ้นี่มันโหดเหี้ยมเกินไปแต่ด้วยความที่ตอนจังหวะนั้นอาจจะยัง action อะไรไม่ได้มากอะไรแบบนี้นะอาเคจิมิซึฮิเดะก็เลยไม่ค่อยพอใจอยู่แล้วที่โนบุนากะทำแบบนี้ตัวเขาเองเนี่ยพอมีจังหวะเขาก็เลยคงไม่ได้อยากจะทำแบบนี้เหมือนกันคือฆ่ากวาดล้างอะไรแบบนี้นะแต่แน่นอนสิ่งที่เขาอยากจะได้ไม่ใช่การฆ่าใครเว้ยแต่ว่าอยากจะได้ดาบแห่งอีเดนมาไว้ในครอบครองเว้ยหลังจากที่ทากะตกลงรักษาบาดแผลให้กับกลุ่มของฮัตโตริฮันโซนะครับแล้วก็ปกป้องเขาจากอาเคจิแล้วก็พวกซามูไรที่มาตามล่านะครับด้วยความไว้วางใจนี้ไว้ทั้งสองคนก็เริ่มสนิทสนมกันเสร็จแล้วฮัตโตริฮันโซเนี่ยก็ได้เปิดเผยให้กับทากะรู้ว่าเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มสมาชิกลับแห่งโลกภายนอกของชิโนบิอิกะ ซึ่งกำลังทำงานเพื่อช่วยเหลือญี่ปุ่นจากเงื้อมือของอาเคจิมิซึฮิเดะและซามูไรผู้ฉ้อฉลของเขารวมถึงกลุ่มซามูไรที่อยากจะได้ดาบแห่งอีเดนมาไว้ในครอบครองเพื่อลุแก่อำนาจนั่นเองนะครับและเขาก็ได้เปิดเผยต่อว่าชิโนบิอิกะหรือกลุ่มนินจาที่เขาเป็นหัวหน้าหน่วยอยู่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสาขาของกลุ่ม Hidden One ของญี่ปุ่นเว้ย เฮ้ยเป็นไงขนลุกเลย ขนลุกเลยใครเป็นแฟน Assassin's Creed ผมว่าฟังของตัวนี้น่าจะอินพอสมควรเพราะว่า ผมเห็นแฟน Assassin's Creed หลายคนมาคอมเมนต์ผมอะพูดเหมือนกันเลยว่า จริงๆอะให้กลุ่มนินจากลุ่มอะไรเงี้ยมันเป็นอีกสาขาหนึ่งของหน่วยนักฆ่าก็ได้อะไรแบบนี้นึกออกป่ะ แล้วก็มีพวกเทมพลาอาจจะอยู่ใน ซามูไรอะไรพวกนี้ที่คือหน่วยพวกนี้จริงๆถ้าเคยเล่นเกมมาจะรู้ว่ามันมีมานานหลายแบบหลายร้อยหลายพันปีแล้วอะที่ครอบครองโลกนี้อยู่เหมือนเป็นกลุ่มแบบ อิลูมินาติอะไรแนวๆเนี้ยทีนี้เพราะฉะนั้นมันถ้ามันย้ายมาเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นมันแทรกได้อะว่าอ๋อจริงๆไอ้ไดเมียวคนนี้มันเป็นสมาชิกกลุ่มนะนินจาคนนี้ก็อ๋อเป็นอันเนี้ย Hidden One สาขาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันทำได้แล้วแม่ง make sense ซึ่งเขาตั้งใจจะทำจริงๆไอ้เหี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ออกมาขายเพื่อน และหลังจากนั้นพอทากะได้รู้จักกลุ่มนักฆ่าแล้วเนี่ยก็เรียกว่าได้รับการฝึกฝนแล้วก็ใช้วิชาร่วมกับ ฮัตโตริฮันโซเพราะฉะนั้นช่วงของ tutorial หรือการฝึกวิชาในการเล่นต่างๆพอมันจะมีสอนการฆ่าแบบนู้นสอนคือเป็นช่วง tutorial อ่ะสอนกระโดดสอนโหนรอบฆ่าอะไรเงี้ยมันคือ คนที่นำ tutorial เรามันคือฮัตโตริฮันโซไว้เหมือนอาจจะมี option ของการมา up skill มาอะไรเงี้ยก็ต้องกลับมาหาฮันโซหรือว่ามาหมู่บ้านนินจามาเปลี่ยนอุปกรณ์นักฆ่าอะไรเงี้ย เฮ้ยเป็นไงน่าเล่น <laughs> น่าเล่นกว่าไอ้ดำตกจากตึกลงกองหญ้าซามูไรจมน่าเล่นกว่าเยอะเลย และนอกจากที่ทางทากะและกลุ่มนินจาของฮัตโตริฮันโซนั้นต้องปกป้องดาบแห่งอีเดนรวมถึงพยายามจัดการศัตรูที่แท้จริงของญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็ต้องหลบหนีคำกล่าวหาที่บอกว่าเป็นคนสังหารโอดะโนบุนากะแล้วด้วยเนี่ยก็ยังไม่วายจะต้องพบกับศัตรูอีกด้านหนึ่งนั่นก็คือฮิเดโยชิโทโยโทมินั่นเองนะครับผมก็คือเรียกว่าฮิเดโยชิโทโยโทมิเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โลภมากและอยากจะครอบครองดาบแห่งอีเดนด้วยมีการเขียนเส้นเรื่องไว้อีกเส้นหนึ่งว่าฮิเดโยชิโทโยโตมิเนี่ยก็ได้มีช่วงเวลาหนึ่งที่เหมือนจะมาช่วยเหลือแต่ก็ได้แย่งชิงดาบแห่งอีเดนจากกลุ่มของฮันโซไปและหลังจากนั้นเขาก็ใช้มันเพื่อโน้มน้าวและปกครองญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ใช้พลังอำนาจเนี่ยในการกวาดล้างนินจาทั้งหมดเพราะมองเห็นว่าเป็นเสี้ยนหนามและเท่านั้นยังไม่พอนะครับพอเขาได้ เหมือนได้ครอบครองพลังของดาบแห่งอีเดนแล้วเนี่ยก็ได้พบว่าพวกเราผู้นำศาสนาคริสต์ที่เรียกว่าอยู่แฝงตัวเข้ามาในเมืองหรือว่าเป็นผู้นำศาสนาเผยแพร่ศาสนาที่เรียกว่าเป็นคนใกล้ชิดของตัวเขาเนี่ยคือในญี่ปุ่นถ้าช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีเหมือนผู้นำศาสนามันเรียกว่าอะไรวะเหมือนพวกพระพวกนักบวชที่เรียกว่ามาให้คำปรึกษามาอยู่ใกล้ชิดกับไดเมียวหรือคนใหญ่คนโตเนี่ย ฮิเดโยชิเขามองว่าพวกนี้แม่งก็เป็นเสี้ยนหนามแล้วดันไปพบความลับว่าคนเหล่านี้เป็นหนึ่งในสมาชิกของพวกเทมพลาที่พยายามจะมาเป่าหูและยึดของญี่ปุ่นเว้ย เพราะฉะนั้นพวกนักบวชในยุคนั้นอ่ะมันเป็นสมาชิกเทมพลามาเว้ยแล้วก็มีอัศวินบางคนที่เข้าร่วมกับเทมพลาแล้วก็เป็นศัตรูเขาด้วยเขาก็ใช้ไอ้ดาบอันเนี้ยกวาดล้างฆ่าหมดก็จะเป็นอีก phase นึงที่ฮิเดโยชิแม่งเหมือนเพี้ยนขึ้นมาแล้วก็ไล่ฆ่าทุกคนอะไรแบบนี้นะแล้วก็ฮิเดโยชิโทโยโตมิเนี่ยเขาได้ประกาศตัวว่าเขาเป็นราชาปีศาจแห่งสวรรค์ทั้ง6เว้ย โคตรเบียว แล้วก็ใช้พลังที่ผมบอกเนี่ยรวมถึงเขาเหมือนจะถูกบิดเบือน เรียกว่าถูกกลืนกินจากพลังแห่งอิสึจากดาบอันนี้ด้วยเหมือนกันนะครับทำให้ค่อนข้างเพี้ยนไปพอสมควร ถ้าใครที่เคยดูภาพยนตร์หรือว่าเล่นเกมน่ะมันก็จะเราจะเห็นว่าบุคลิกของฮิเดโยชิเนี่ยมันจะมีบางช่วงที่แม่งแบบเหมือนบ้าๆนิดนึงแบบค่อนข้างบ้าพลัง บางคนเขาก็บอกว่าเขาอิจฉาความสำเร็จของโนบุนากะนะหรือคืออยากจะเอาชนะนายตัวเองให้มันขึ้นไปอีกขั้นนึงคือกูต้องเหนือกว่าอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆมันมีช่วงนึงที่เขาก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตพอสมควรนะซึ่งผมคิดว่าตัวเกมเส้นเรื่องนี้เขาน่าจะหยิบตรงส่วนนั้นนั่นแหละที่เอามาเป็นช่วงที่ฮิเดโยชิได้ครอบครองดาบแห่งอีเดนไว้แล้วก็ ทางด้านทากะและ ฮัตโตริฮันโซเนี่ยก็ตกที่นั่งลำบากนะเพราะว่า มันแย่กว่าเดิมอย่างตอนมิซึฮิเดะเนี่ยมันก็เป็นแค่เหมือนหน่วยกวาดล้างพวกกบฏพวกทรยศอะไรอย่างเงี้ยโดยเขาโยนความผิดให้เป็นกลุ่มของฮันโซใช่ไหมแต่ฮิเดโยชิเนี่ยมันใหญ่กว่านั้นตำแหน่งเขาสูงกว่ามิซึฮิเดะนะแล้วก็เรียกว่ามีดาบแห่งอีเดนด้วยก็อาจจะค่อนข้างจะต่อสู้ยากรวมถึงมีศัตรูหลายฝ่ายมันก็เป็นความตื่นเต้นที่เรียกว่าแม่งอยากจะ pre-order วันนี้เลยแต่ทำไม่ได้นึกออกไหม เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องราวเนี้ยสุดท้ายเนี่ยก็มีการต่อสู้กันแล้วก็ตัวเราเนี่ยได้รับการฝากฝังจากฮัตโตริฮันโซเพราะฮัตโตริฮันโซระหว่างเนื้อเรื่องจะได้รับบาดเจ็บและไม่สามารถร่วมเดินทางไปกับเราได้ทำให้เราเนี่ยจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อไปถึงบอสด่านสุดท้ายนั่นคือไปจัดการกับฮิเดโยชิโทโยโตมินั่นเองเป็นศัตรูที่แท้จริงเพื่อเอาดาบแห่งอีเดนกลับคืนมาสู่ที่ปลอดภัยเว้ย โอเคตามข้อมูลสรุปทั้งหมดไทม์ไลน์เรื่องของประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยก็คือมันจะจบลงด้วยทากะหรือตัวละครที่เราเล่นเนี่ยเอาชนะอาเคจิมิซึฮิเดะได้นะครับหลังจากที่สังหารโอดะโนบุนากะไปแล้วและในที่สุดเนี่ยก็เอาชนะโทโยโตมิฮิเดโยชิได้นะแล้วก็ได้ครอบครองดาบแห่งอีเดนรวมถึงคืนดาบให้กับกลุ่มลึกลับชิโนบิอิงะหรือว่ากลุ่มฮิเดนวันนั่นเองนะครับและหลังจากนั้นก็ได้หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะจบลงที่ยุคของโทกุงาวะอิเอยาสุขึ้นมาเป็นโชกุนแรกของรัฐบาลโชกุนโทคุงาวะที่นำพาญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคใหม่ตั้งแต่ปี 1603 ไปจนถึง 1868 เมื่อการปฏิรูปเมจิเกิดขึ้นจากที่เข้าใจเนื้อเรื่องนี้นะครับโทกุงาวะอิเอยาสุเนี่ยก็จะเลือกที่ไม่ใช้ดาบแห่งนี้เหมือนว่าเขาจะไม่ได้สนใจอ่ะเขามองว่าดาบอันนี้มันเป็นคำสาปอยู่แล้วนะแล้วก็ปกครองญี่ปุ่นสู่ยุคใหม่อย่างปัจจุบันที่ทุกคนรู้กันนะ ไงน่าสนใจปะ โคตรดีแล้วก็ผมรู้สึกว่าไม่ได้บิดเบือนประวัติศาสตร์อะไรเลยด้วยนะเพราะว่า เขาหยิบประวัติศาสตร์ที่มันคนรู้อยู่แล้วแต่สอดแทรกอะไรแบบเนี้ยคือหลายๆครั้งทำอะผมเมื่อก่อนผมอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นบ่อยใช่ป่ะมันจะมีหยิบเรื่องตรงนี้มาพูดเยอะบางทีก็เอา เรื่องของฮิเดโยชิโทโยโตมินั่นแหละเป็นคนทรยศโนบุนากะแล้วถามว่าความเป็นจริงมันเปลี่ยนไหมมันไม่เปลี่ยนเพราะว่าอะไรสุดท้ายโนบุนากะก็ตายแล้วทุกคนก็ขึ้นไปตามลำดับตามประวัติศาสตร์อยู่ดีเพียงแต่ว่านัยยะว่าใครทำอะไรใครทรยศใครใครฆ่าใครบางทีมันก็อาจจะเสริมกันได้ บางการ์ตูนก็บอกโนบุนากะเป็นปีศาจทุกคนก็เลยต้องหาทางจัดการนึกออกไหมมีเป็นปีศาจถูกปีศาจครอบงำมันมีการ์ตูนเรื่องอะไรผมจำไม่ได้คือโนบุนากะมันเป็นปีศาจเว้ยได้พลังจากปีศาจมาเลยนะแล้วก็ พระเอกเนี่ยคืออาเคจิมิซึฮิเดะนะแล้วก็ร่วมมือกับฮิเดโยชิเนี่ยปราบโนบุนากะอะไรอย่างเงี้ยมันมีด้วยนะแล้วก็มีเด็กที่ต้องปกป้องเป็นอิเอสุซึ่งแบบในการ์ตูนมันเป็นเด็กอ่ะ แล้วก็ในตัวอิเอสุแม่งเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างที่โนบุนากะต้องการมาสังเวยอะไรแบบเนี้ย พวกอัศวินก็ช่วยเหลือกันสุดท้ายก็ต้องไปปราบโนบุนากะมันจะมีประมาณเนี้ยแล้ว มันไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรเพราะสุดท้ายมัน story มันไหลไปจบเหมือนเดิมซึ่ง ผมเชื่อว่าทาง Ubisoft ปัจจุบันนะเขาก็อยากจะทำอย่างนั้นแหละก็คือพยายามจะไม่ได้บิดเบือนอะไรมากแต่ว่า เนี่ยคุณเห็นป่าวว่าอันนี้คือเป็นแค่ไอเดียหนึ่งนะที่เขาเล่ามาอาจจะจริงไม่จริงไม่รู้ผมเชื่อว่ามันแตกได้อีกเยอะเลยมันมีตัวละครอีกเยอะให้เล่นเลยคือจะเอาแบบนินจาฟูมะมาด้วยก็ได้หรือมันมีอีกหลายคนน่ะหลายตัวในช่วงแกปเวลาเนี้ยเล่นตั้งแต่ก่อนโนบุนากะตายก็ได้ให้ใกล้ชิดโนบุนากะเลยก็ได้หรือจะเอาหลังโนบุนากะก็ได้เฮียแม่งกว้างมาก แล้วในช่วงเวลานั้นถ้ามึงอยากจะ woke อ่ะมึงให้ไปเจอคนดำได้อ่ะอาจจะมีกลุ่มคนดำที่เป็นทาสเป็นอะไรที่มึงไปช่วยเหลือแล้วเขาก็มาช่วยมึงได้เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยอ่ะเราถูกผลักให้ฮัตโตริฮันโซเนี่ยตกอยู่ในอันตรายและขาดทีมงานขาดตี้ถูกปะ ตกที่นั่งลำบาก choice สุดท้ายอาจจะเป็นต้องไปช่วยทาส คุณก็ได้ปลดปล่อยทาสออกมาแล้วทาสก็เป็นกลุ่มตี้เราที่ออกไปช่วยต่อสู้อะไรแบบเนี้ยแม่งก็เจ๋งแล้วและหนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นยาสึเกะหรือกลุ่มทาสอาจจะบอกว่าเราจะต้องไปช่วยหัวหน้าของเราซึ่งถูกจับอยู่ที่ปราสาทอะไรแบบนี้สุดท้ายไปเจอยาสึเกะที่อยู่ในปราสาทที่ของโนบุนากะของใครก็ตามที่ ถูกจับไว้หรือเป็นคนเก่งคนหนึ่งที่ไปขอความช่วยเหลือได้แล้วก็สุดท้ายเขาก็อาจจะสอน skill อะไรบางอย่างมึงมาอาจจะมาช่วยมึง 2-3 ภารกิจอะไรเงี้ย แล้วมึงค่อยมาขาย DLC ต่อ perfect นี่กูไม่ได้เรียน narrative มานะเนี่ย โอเคเพื่อนๆเพื่อนๆชอบเนื้อเรื่องแบบที่ผมเล่าหรือว่าเพื่อนๆมีเนื้อเรื่องใหม่ๆอะไรในหัวหรือ เคยไปได้ยินได้ฟังเนื้อเรื่องเจ๋งๆแบบไหนมาก็มาแชร์กันนะครับหรือเพื่อนๆจะชอบเนื้อเรื่องเดิมที่กำลังจะขายในเดือนกุมภาของ Yasuke และนาโอเอะก็ไม่ผิดอะไรนะครับสามารถมาแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้สำหรับผมวันนี้ Talk Control ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆดูหนังฟังเพลงเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็เราพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับสุดท้ายนี้สนับสนุนง่ายๆโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางด้านล่างนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
สำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่า ผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่า การที่คุณสมัครสมาชิกนั้น นั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้าน และจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้า ไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Beauty Standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอม เราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความ woke ที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารัก และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ที่มันกำลังบ่อนทำลาย อุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกๆคน บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม